Roithai Idea.
สวัสดีครับ Roithai Idea กลับมาอีกแล้วนะฮะพร้อมกับไอเดียดีๆนะครับที่นำมาฝากเสมอวันนี้ในภารกิจสำรับพื้นบ้านผมหยิบต้มโคล้งที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะฮะมาแต่งตัวใหม่ให้กลายเป็นอาหารจานพิเศษกับเมนูต้มโคล้งแซลมอนครับ ขั้นตอนไม่ยากนะครับทุกคนก็ทำได้นะฮะเริ่มต้นที่รอยไทยต้มยำน้ำใสนะครับเทใส่หม้อนะครับผมแล้วต้มให้เดือดใช้1กล่องเล็กนะฮะหมดกล่องเลยเดือดแล้วครับเอาเห็ดก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าเห็ดอาจจะ สุกยากหน่อย แล้วก็มะเขือเทศครับ ปรุงรสด้วยไทยสักเล็กน้อยเกลือ เนื้อปลาแซลมอน นะฮะเนื้อแซลมอนของเราอาจจะไม่จมนะครับแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่า ตัวของน้ำซุปของเราเนี่ยมันจะค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อแซลมอนนะฮะทำให้ยังคงความ หวานของเนื้อแซลมอนเนื้อปลาแซลมอนอยู่นะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมเตรียมจัดจานได้เลย ใส่เนื้อปลาลงไปก่อน ใส่ลงไปนะครับ น้ำต้มโคล้งของเรา ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ ผักชีฝรั่ง พริกทอด หอมน่าทาน ต้มโคล้งแซลมอนครับอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยและทำง่ายนะครับเป็นการนำอาหารพื้นบ้านมาดัดแปลงให้กลายเป็นอาหารจานเด่นนะครับผมไอเดียดีๆแบบนี้มีนำเสนอเป็นประจำใน Roithai Idea นะครับติดตามกันได้ส่วนวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตไปเคลียร์จานนี้ก่อนนะครับดูท่าแล้วคงไม่ต้องรอข้าวสวยแล้วละครับสวัสดีครับ
Ampolfood.